มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแส
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี
งสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
มีอะไรเท่าไร
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสู่ดวงฟ้าทิ้งทุกสิ่งีมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
ทิ้งแล้วปล่อยแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกรกิริยา
ี ชีวิตเรา
เห็นกายจะมีโหยีร่องรอยสุดทรงเวท
จะได้เปรมปร ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคด
ไม่ใช่หนีทางสว่างงา
จะเป็นของเรา
ม
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
พระองค์
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
พ้น พ้น
ย่อมอยู่เป็นสุข
การเวียนจบ
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ของจักรวาล
ธัมโมหะเว
นำทางที่จะว่ายข้าม
รักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
สากัน ลง ลง
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
สายพินที่ติดนั้นเธอปล่อยให้มันร่างย่อนลง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ละกายและเลือนลงจะคงสังเวียนเป็นกิ่งไม้
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
และสายพินที่ตั้งถึงเธอเป็นไปถึงจะลาไป
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ถึง ดวงแห่งลำสายคงขัน
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ไปในไกล นา
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะมีผู้นำคนใหม่ คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ประเทศไทยของเรา ปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ประมุขก็คือประธาน ของประเทศ บางประเทศเขาก็มีประธานาธิบดี และก็มีนายกรัฐมนตรี มีประธานาธิบดีเป็นประมุข และก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหาร บางประเทศก็มีประธานาธิบดีเป็นผู้บริหารเลย แต่ว่าประเทศไทยของเรานี่ มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข เป็นผู้ อยู่เหนือ บุคคลทุกคน ทรงใช้อำนาจ ทางบริหารทางคณะรัฐมนตรี ซึ่งมีนายกรัฐมนตรี เป็นผู้นำ เป็นประธานในฝ่ายของการบริหาร ทรงใช้อำนาจศาล ทรงใช้อำนาจตุลาการทางด้านศาล มีผู้พิพากษา เป็นผู้ตัดสินคดีความต่างๆแทนพระองค์ และก็ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติ ทางรัฐสภาทางสภาผู้แทนราษฎรที่เราทั้งหลาย เลือกตั้งเข้าไปนั่นแหละ คนที่จะเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับไหนก็แล้วแต่ จะมีความรู้อย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะนำพาประเทศชาติบ้านเมืองได้ มีความรู้มากเรียนจบสูงๆระดับ ด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่ละ แต่การ เรียนระดับสูงๆนะเป็นความรู้ทางโลก เป็นความรู้ทางโลกที่จะ นำพาความคิด ในด้านการวางแผนทางด้าน ต่างๆไม่ว่าด้านเศรษฐกิจด้าน สุขภาพด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษาอะไรต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือคุณธรรมนี่แหละคือธรรมะ นะเพราะว่า ถ้าขาดเสียซึ่งธรรมะแล้วนี่ จะบริหารอะไรก็คงจะไม่ประสบผลสำเร็จแม้แต่จะดำเนินชีวิต ของเราแต่ละวันแต่ละวันถ้าเราขาดเสียซึ่งธรรมะ ก็คงจะ ไม่ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกัน ลองพิจารณาดูว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่เราประพฤติธรรมอะไรบ้าง เราประพฤติธรรมข้อไหนบ้าง มีไหมความเพียรนะความเพียรความพยายามในการทำกิจกรรมต่างๆมีความรับผิดชอบ มีวินัยนะ มีศีลเนี่ยมีศีลก็คือมีวินัยวินัยทางโลกก็คือกฎหมายเราเคารพกฎหมาย เราไม่ได้ไปเข่นฆ่าผู้ใดนะ เรียกว่าเราเคารพ ชีวิตของผู้อื่นนะรักษาชีวิตของเราชั้นใดแล้วก็รักษาชีวิตของผู้อื่นฉะนั้นมีเมตตามีความรักความปรารถนาดีต่อกัน นะ ในครั้งพุทธกาล พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เล่าถึง มานพคนหนึ่งนะมานพคนหนึ่งนี่เรียกว่า ถือว่าเป็นตัวอย่างของผู้นำได้เป็นอย่างดีเลย นะ มานพคนนี้เนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็มีจิตใจที่เสียสละ ในหมู่บ้านนั้นมีครอบครัวอยู่30ครอบครัวก็มีหัวหน้าหมู่บ้าน ตื่นแต่เช้ามาเขาก็เดินสำรวจหมู่บ้านเขา ก็เห็นว่ามันรกรุงรังตรงไหนตามถนนหนทางก็ไปถากไปถาง แล้วก็ทำสถานที่ที่นั่งพัก ทำสถานที่ที่นั่งพัก พอทำให้มันโล่งมันไม่รกแล้วนี่มันโล่งมันเตียนแล้วนี่ นั่งพักมันก็สะดวกหา ตุ่มน้ำมาตั้งไว้มันดูดีนี่เขาก็นั่งพักเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาพักตรงนี้ วันต่อมาเขาก็มาว่าจะมาพักตรงที่เขาทำไว้ก็มีคนมาพักอยู่อาศัยมานั่งอีก มานั่งแทนเขาน่ะเขาก็คิดว่าทุกคนนี่คงจะต้องการ ความสะดวกสบายเขาก็ทำอีก ทำอีกทำที่ใหม่ต่อกันไปนั่นแหละ วันต่อมาก็มีคนมาพักอีกอ้าวเขาก็เลยคิดว่า ทุกคนนี่ชอบความสะดวกสบายชอบความรื่นรม นะชอบความร่มรื่นนะเขาก็เลย ทำให้มันครบทุกบ้านเลยทุกหลังคาเรือนเลยครบทั้ง30หลังในขณะที่ทำไปนั้นก็มีคน มีคนมาขอร่วมด้วยนะเขาก็บอกว่ามาเลยมาเลยมาเลยพวกเรา มาร่วมสร้างทางไปสวรรค์ด้วยกันนะ มาร่วมทางสร้างทางไปสวรรค์ด้วยกันพากันถือจอบถือเสียมนะแต่ก่อนเครื่องมือมันยังไม่ทันสมัยใครมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็มาช่วยกันทำถากถาง ต้นไม้ใบหญ้าทำศาลาขึ้น เรียกว่า30หลังครบเลยนะมีตุ่มน้ำมีม้านั่งนั่งสะดวกสบาย คุยกันสนทนากัน มีของอยู่ของกินปลูกสวนดอกไม้ใส่ เนี่ย ทีนี้ ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านเห็นว่านายคนนี้นี่ นายคนนี้นี่มันทำความดีเนี่ย มันมีความเสียสละมีคนไปร่วมหมู่ร่วมพวกมัน เรา จะขายสิ่งของที่เป็นสิ่งเสพติด ขายสุรายาเมานี่ก็ไม่มีใครจะมาซื้อกับเราว่าไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ย มันแนะนำสั่งสอนพวกพ้องของมันไม่ให้ดื่มสุรายาเมาสิ่งเสพติด เราก็เลยขาดรายได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปฟ้องพระราชา ก็ไปฟ้องพระราชาพระราชาไปฟ้องพระราชาว่ามีโจรเกิดขึ้นในหมู่บ้าน โจรก๊กนี้เนี่ยมันรวมตัวกันนะรวมตัวกันมันปลุกระดมกันแล้วมันจะ เรียกว่ามันจะมายึดพระราชบัลลังก์ของพระองค์ พระราชาก็ สั่งให้ทหารไปจับมาเลย จับมา30คนจับมาแล้วก็ไม่ได้ไต่สวนอะไรก็จะลงโทษ ลงโทษวิธีลงโทษก็คือ ผูกมัดเรียงกันไว้แล้วก็จะเอาช้างมาเหยียบ ใส่ช้างเข้ามาควานช้างใส่ช้างเข้ามาก็ หัวหน้าผู้เป็นหัวหน้ามานพผู้เป็นหัวหน้าก็บอกว่าพวกเราจะต้องตายแล้วอย่าไปโกรธไปเคืองใครนะอย่าไปโกรธ พระราชาอย่าไปโกรธทหารที่กำลังจะฆ่าเรา อย่าไปโกรธนายบ้านที่จับ ที่ไปฟ้องพระราชาให้จับเรามาแผ่เมตตาแผ่เมตตา แผ่ความรักความปรารถนาดีไปให้ทุกๆคนโดยเฉพาะแผ่ไปให้ช้าง ลูกน้องก็ถามว่าแผ่ไปแล้วจะได้อะไร ได้หรือไม่ได้ก็ลองทำดู ลองทำดูไม่มีวิธีอื่นที่จะดีกว่านี้ก็แผ่ความรักความปรารถนาดีไปหาช้างไปหานายควานช้างไปหาพระราชาเรียกว่าจิตใจสะอาดหมดจดบริสุทธิ์เต็มไปด้วยความรัก ช้างพอเดินมาใกล้ๆก็ หนีเลยถอยหนีเลยวิ่งหนีไปทางอื่นเอาช้างตัวไหนมาก็วิ่งหนีไปทางอื่น ทหารก็ไปกราบทูลพระราชาว่าสงสัยพวกนี้จะมียาดี สงสัยจะพกยาดีช้างมันเลยกลัว ก็ให้มาตรวจดูก็ไม่มียาดีอะไร ก็ให้จับ หัวหน้าเนี่ยมาสอบถามดูว่าเจ้ามีคาถาอาคมอะไรเล่นของหรือเปล่าเล่นของหรือเปล่า หัวหน้าก็บอกว่าไม่มีของอะไร ของดีของพวกเราก็คือความดีนั่นแหละเรามีจิตเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมยไม่ฉ้อโกงใครไม่ผิดลูกผิดเมียใคร ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขทุกอย่าง เราบำเพ็ญทานเรารักษาศีลนี่แหละคือของดีของเรา พระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็ตาสว่างนะตาสว่างก็เลยพระราชทานช้างที่จะมาเหยียบให้เขาเลยแล้วก็พระราชทานทรัพย์สมบัติให้ บอกแล้วก็ยึดทรัพย์สมบัติของนายบ้านนะทั้งหมดเอามาให้มอบให้ มานพและก็พวกทั้งหมด พร้อมกับบอกว่าให้หัวหน้าให้นายบ้านนี่มาเป็นลูกน้องนะทีนี้นะมาเป็นคนรับใช้ ไปบอกไปกล่าวร้ายให้ร้ายเขา นะเรียกว่า มานพผู้เป็นหัวหน้านี่ ท่านบำเพ็ญคุณธรรมมีคุณธรรมนะ มีคุณธรรมมีศีลเห็นไหมรักษาศีล แล้วก็สิ่งที่สำคัญนี่มานพคนนี้นะ ก็จะบำเพ็ญคุณธรรมอยู่ถึง7ประการด้วยกันคือเลี้ยงดูพ่อแม่มีความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ มีความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าไม่อวดดื้อถือดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตน น้อมเข้าไปหานะน้อมเข้าไปหา มีไมตรีจิตกับทุกคน มีวาจาที่สุภาพอ่อนหวานไม่พูดคำหยาบ กับใครๆมีวาจาสุภาพอ่อนหวานแล้วก็มีใจเสียสละ ไม่ตระหนี่ขี้เหนียวนะให้กับทุกคน ให้กับทุกคนเลยแล้วก็ไม่โกรธด้วยมีจิตเมตตากับทุกคน มีคำสัตย์คำจริงพูดจาคำสัตย์ ไม่โกหกหลอกลวง และก็ไม่ส่อเสียดไม่ส่อเสียดคือไม่ยุยงให้ใครแตกแยกจากกันมีแต่พูดให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นคุณธรรมของผู้นำ ในระดับต้นๆระดับกลางๆระดับสูงๆก็น่าจะเช่นเดียวกัน ก็ควรจะมีคุณธรรมเหล่านี้ นะยิ่งความเสียสละนี่ความเสียสละนี่ทานนี่เป็นหลักสำคัญมาก ของผู้นำ รู้จักให้รู้จักให้ก่อนที่จะรับ ก่อนที่จะรับอะไรก็แล้วแต่รู้จักให้นะรู้จักให้รู้จักแบ่งปันเสียสละอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้นำทางธรรมในระดับโลก พระองค์เสียสละราชสมบัติจะเป็นพระราชาอยู่แล้วอีก7 วันอีก7 วันจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิไม่เอาเสียสละ เสียสละทรัพย์สมบัติราชสมบัติเสียสละพระชายาเสียสละพระโอรสเสียสละพระราชบิดามารดาออกบวชแสวงหาโมกขธรรมนำหลักธรรมนั้น มาให้ชาวโลกได้ตาสว่าง ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่แหละเหมือนกับพระประมุขของประเทศชาติของเราที่พระองค์ดำรงอยู่ในฐานะเป็นพระประมุข อย่างยอดเยี่ยมมาได้แม้จะถูกคนอื่นพยายามจะโค่นใส่ร้ายป้ายสี สีนั้นก็ไม่สามารถที่จะมาเปื้อนเปรอะพระองค์ได้เพราะพระองค์เรียกว่า มีธรรมะนะมีธรรมะเป็นสิ่งที่สำคัญบำเพ็ญทานมีความเสียสละนี่แหละ มีความเสียสละถ้าใครเป็นผู้นำแล้วไม่มีความเสียสละนั้นองค์กรนั้นก็ไม่ยั่งยืนถ้ามีแต่เอามีแต่เอานะ เราคงเคยเห็นประเทศต่างๆที่เขาล่มสลายหรือที่กำลังจะล่มสลายเนี่ยเพราะผู้นำไม่มีความเสียสละมีแต่จะเอาจะกอบจะโกยจะโกงจะกิน นะ ผู้นำที่สำคัญก็คือต้องเป็นผู้เสียสละ เสียสละ นะเป็นผู้มีกิเลสน้อยๆอย่ามีกิเลสมากต้องมีความโลภน้อยนะเพราะว่ายังไม่ถึงจะไม่เป็นพระอรหันต์ ก็ให้สามารถควบคุมความโลภของตัวเองได้ ควบคุมความโกรธได้ควบคุมความหลงได้ นะพอสมควรเนี่ยถึงจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้ ถ้าจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมสูงไปกว่านั้นเลยก็คือ <coughs> ต้องเป็นผู้นำที่ perfect สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ ต้องมีธรรมะมีศีลมีธรรมอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นแบบเป็นอย่างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ผู้นำคือผู้รับใช้ ผู้นำถ้ามีศีลมีธรรมแล้วก็จะนำพา องค์กรนำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์พบความสุขสงบเย็นในที่สุดธรรมะสวัสดีเจริญพร